สภาพอากาศวันนี้ ทุกภาคยังคงมีฝน ใต้และอีสานตกหนักสุด สิบสอง จังหวัดระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักมาก กรมอุตุเผยทุกภาคยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณภาคใต้และภาคอีสาน ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ส่วนกทมและปริมณฑลมีฝนร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคใต้และอ่าวไทย ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วย พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ วันนี้ถึง ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ ของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมอ่อนความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มหาสารคาม กาฬสินธุ์ อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพังงา กระบี่ ตรัง สตูล และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง